แต่บางคนมาบอกว่ามาเริ่มมาคิดได้ตอนม สาม แล้วครับเวลาอ่านหนังสือก็ต้องอ่านจริงจังมากขึ้นเพราะว่าเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าคนอื่นนั่นเอง สำหรับคนที่สนใจจะเรียนโรงเรียนเตรียมทหารนะครับผมแนะนำว่าให้เตรียมตัวตั้งแต่เรารู้เลยเราเริ่มคิดเลยนะครับอย่างเช่นว่าเราคิดตอนม หนึ่ง ว่าเราอยากจะเรียนโรงเรียนเตรียมทหารละตอนนั้นแหละครับเตรียมตัวเลยเตรียมตัวยังไงครับหนึ่งออกกำลังกายก่อนเลยครับออกกำลังกายวิ่งว่ายน้ำนะครับอย่างบางท่านก็อาจจะว่ายน้ำยังไม่ได้ใช่ไหมครับก็ฝึกว่ายน้ำเลยครับเตรียมอ่านหนังสือเลยอาจจะมันได้มีเวลาเยอะหน่อยไม่ต้องทุ่มเทไม่ต้องหนักกับมันมากใช่ไหมครับอาจจะหนึ่งบทก่อนนอนอ่าทุกวันทำแบบฝึกหัดแนวข้อสอบสิบข้อทุกวันอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการทบทวนฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมีโอกาสมากกว่ามีเวลาเวลาในการเตรียมตัวมากกว่าคนอื่นแต่บางคนมาบอกว่ามาเริ่มมาคิดได้ตอนม สาม แล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะทุ่มเทมากขึ้นถูกไหมครับเตรียมตัวหนักกว่าคนอื่นหน่อยเพราะเขาเตรียมตัวมาก่อนเรานะครับมันจะมีบางคนที่มารู้ว่าต้องไปสอบตอนม สี่ แล้วเพราะว่าเพื่อนชวนก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องทุ่มหนักกว่าคนอื่นอาจจะไปติวนะครับเข้าคอร์สต่างๆนะครับเวลาอ่านหนังสือก็ต้องอ่านจริงจังมากขึ้นต้องฟิตร่างกายให้พร้อมมากขึ้นเพราะว่าเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าคนอื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับก็เตรียมตัวตั้งแต่เราเริ่มคิดเลยครับว่าเราอยากจะเรียนเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวตอนนั้นเลยครับ